สวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับมาตราตัวสะกด วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กกค่ะ แม่กกนะคะกออกกกก แม่กกก็คือคำที่มีกอไก่ออกเสียงกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด แต่แม่กกนั้นบางคำไม่ได้ใช้กอไก่เป็นตัวสะกด แต่อ่านออกเสียงกอไก่นะคะบางคำจะมีขอไข่นะคะนักเรียนดูมีขอไข่เป็นตัวสะกด บางคำก็มีคอควายสะกดแต่อ่านออกเสียงกอไก่ บางคำก็มีคอระฆังสะกดนะคะออกเสียงกอไก่นะคะมีมาตราตัวสะกดสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนแม่กกที่ตรงมาตราก่อนนะคะคือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด อย่างเช่นเรียนดูนะคะคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดเอางั้นเอาทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตราเลยดีกว่านะครับเพื่อความรวดเร็วนะคะคำแรกคำว่ามะกอก มะกอกกอไก่ตัวสะกดนะคะนี่กอไก่เห็นไหมคำที่สองเมฆ เมฆมอเอกอเมฆนะแต่ใช้คอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะเมฆนะแล้วเดี๋ยวเราเขียนคำอ่านก็มอเอกอเมฆไปเลยนะคะอ่ามอเอเมเมกอเมฆออกเสียงกอไก่นะคะแต่ตัวเขียนนั้นใช้คอระฆังเป็นตัวสะกดนะอ่าใช้คอระฆังอ่าคำต่อไปอ่าคำว่าหมวกอันนี้คือตรงมาตราแม่กกนะนกคำต่อไปนกตรงมาตราคำต่อไปคำว่าสุนัขนักเรียนดูคำว่านักนะใช้ขอไข่เป็นตัวสะกดซึ่งไม่ตรงมาตรานะแต่ออกเสียงกอไก่คำอ่านสุนัขนะสุนักนออะกอนักเห็นไหมคะออกเสียงกอไก่แต่ใช้ขอไข่เป็นตัวสะกดนี่คือไม่ตรงมาตรานะคำนี้ไม่ตรงมาตราผัก ผักนี้ตรงมาตรานะฉะนั้นในหน้านี้มีทั้งคำที่ตรงมาตราและไม่ตรงมาตราในแม่กก มีคำที่ไม่ตรงมาตราอยู่สองคำก็คือคำว่าเมฆกับคำว่าสุนัขใช่ไหมเมฆใช้คอระฆังสุนัขใช้ขอไข่สองคำนี้ออกเสียงแม่กกก็คือกอไก่เหมือนกันนะอีกสี่คำนั้นคือกอไก่เป็นตัวสะกดตรงมาตราฉะนั้นในหน้านี้มีทั้งตัวไม่ตรงมาตราและตรงมาตรานะอืมเราจะเห็นชัดนะทีนี้ให้เห็นชัดขึ้นตัวอย่างนอกจากที่ครูยกตัวอย่างมาคำที่มี ตัวสะกดแม่กกทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตรา นะ มีเยอะ นักเรียนดูนะ อลองดู คำแรกคำว่า กระจกอันนี้ตรงมาตรานะคะ หมวกตรงมาตรา คุกกี้ ตรงมาตรา ที่พักตรงมาตรานะ ดูตัวสีแดงนะครับที่ครูเน้นไม่แล้วตัวหนังสือสีแดงๆอ่า ก้อนเมฆอ่านี่เมฆเมฆเมฆเมื่อกี้คำเมื่อกี้นะคะไม่ตรงมาตราคำนี้ นี่นี่นี่คำไม่ตรงมาตราอ่าแต่อ่านออกเสียงกอไก่ อ่าคำต่อไปตุ๊กตานี่ตรงมาตรา กระติกน้ำตรงมาตรานะคะ เน็กไทนี่ไม่ตรงมาตรา อ่า ไม่ตรงมาตราเน็กนอเอกอเน็กนะคะ คำอ่านนอ เอกอออกเสียงกอไก่ อ่าเน็กไท เห็นไหมกอไก่แต่ตัวเขียนใช้คอควายนะคะ ต่อไปสติกเกอร์อันนี้ตรงมาตรา จิ๊กซอว์ตรงมาตรานะสุนัขไม่ตรงมาตรา เห็นไหม อ่าเพราะว่า สุนัข อ่าใช้ขอไข่เป็นตัวสะกดแต่อ่านออกเสียงกอไก่ อ่า เวลาเราเขียนคำอ่านนะคะอืม สุนัขคำนี้ สอ อ่าอุสุ นอ อะกอ นักสุนัขเห็นไหมคะออกเสียงกอไก่แต่ตัวเขียนนั้นใช้ขอไข่ เป็นตัวสะกด นะคะแล้วก็ยังมีคำอื่นๆอีกเยอะนะคะ ยังมีคำอื่นอีกเยอะนักเรียนสามารถ หาไปได้ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปในบทท่องจำ นะ บทท่องจำมาตราตัวสะกดแม่กกนะ กอไก่มานอนฟัก ขอไข่ คอควายนั้นนั้นไม่ไปไถนา มัวนอนกินแต่หญ้า คอระฆังจ๋าดังงางเงง นะก็คือมีตัวสะกดในมาตราแม่กกก็มีกอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังสี่ตัวนะคะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กกถ้ากอไก่ตัวเดียวก็คือคำที่ออกเสียงตรงมาตรานะถ้ากอไก่ตัวเดียวออกเสียงตรงมาตราส่วนขอไข่ คอควายและคอระฆังสามตัวนี้คือคำที่ไม่ตรงมาตราในแม่กก นะ แล้วก็ยังมีคำอื่นอีกมากมายนะครับอย่างเช่น คำว่าสามัคคีอ่า สา มัก คี อ่าคำนี้ก็ไม่ตรงมาตราใช่ไหมคะ คำนี้ก็ไม่ตรงมาตราไม่ตรงมาตราตรงคำไหนตรงที่มักค่ะอ่า อ่าคำอ่านก็คือสออา สามักมอ อะกอมักคออี คี นะคะออกเสียงกอไก่คอควายสะกดแต่ออกเสียงกอไก่ในมาตราแม่กกอ่าเวลาเราเขียนคำอ่าน เราต้องมีเครื่องหมายแยกเครื่องหมายนี้นะคะขีดนี้เราเรียกว่ายัตติพัง แยกพยางค์เพื่อให้รู้ว่าคำนี้อ่านออกเสียงกี่พยางค์นะคะแล้วอ่านออกเสียงมาตราตัวสะกดแม่ใดแล้วก็เขียนแม่นั้นตรงๆไปเลย นะคะสามัคคียังมีอีกเยอะนะคะ ความสุข ถ้าเป็นสองพยางค์ขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นสองพยางค์อย่างเช่นคำว่า ความสุข ความ สุข เห็นไหม สุขขอไข่ค่ะนะแต่สุขตัวนี้นะ อ่านออกเสียงกอไก่ก็คือสอ อุกออ่าสุขแม่กกใช่ไหมคะ อ่าออกเสียงกอไก่ไก่กอไก่ นะแต่ตัวเขียนนั้นใช้ขอไข่นะ ยังมีอีกเยอะแยะนะ ยังมีอีกเยอะแยะ นักเรียนสามารถไปหาได้เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้นักเรียนทำใน มาตราแม่กกนะคะถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้แล้ว นะเวลานักเรียนทำใบงานก็ไม่ยากนะคะนักเรียนสามารถที่จะทำได้ ข้างหน้าตรงไหนถ้านักเรียนไม่เข้าใจอ่านตรงไหนไม่คล่องพยายามฝึกอ่านด้วยก็ได้นะคะฝึกอ่านฝึกเขียน พอนักเรียนอ่านเข้าใจแล้วนักเรียนก็สามารถทำใบงานที่ครูแจกให้ไปนะคะ สำหรับมาตราแม่กกซึ่งมีทั้งตัวตรงมาตราและไม่ตรงมาตราสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่ในมาตราตัวต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ